สู้ไปเอาอีกเลยก็ไม่สู้เลย
จะไม่สู้เหรอเหรอเนี่ย
หมดเวลา
หมดเวลาไปเอิงทำไม่สำเร็จนะครับ ก็คือต้องหยุดเดินหนึ่งตานะครับผมอยู่ทีมนะครับผม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยสามรอด
ไปแล้วนะเพื่อน
โอเคต่อไปตาเราเอาเลยสามสองหนึ่ง สี่
ไม่โดนอะไรเลย
ต่อไปทีมผมครับไปเลยหนึ่งสองสาม
ตาเราดิ
หยุดเดินตา
หนึ่งสอง ห้า หก
โอ้รอด
ต่อไปตาเราครับ
ห้า
สี่ห้าโดนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรเอ่ย
แล้ว
เชน
หกดาว
หกครับ
อ๋อโดนที่หนีบผ้าหนีบผ้าจุด
โอ้ย
อุ้ยตัวนี้แรงมากเลยนะ
ฟอสฟอสพี่เอาตามไม่ได้พี่แต่คอนแทคเลนส์
เฮ้ยกูตามกูเป็นตุ้ม
ต่อไปจะหนีบพัดก่อนนะครับ
โอ้ย
ปากปากปาก
โอ้ยไอ้ฟอสเจ็บว่ะโอ้ยไอ้ฟอส
ยังไม่โดน
โอ้ย
แล้วแล้วสี่ห้า
อยากโดนตุ่มไข่บ้างอ่ะโอ้ยโอ้ยอยากอยากอยากโดนตุ่มไข่บ้างอ่ะ
ชิวๆค่ะ
โอ้ฟอสมันโหดจังวะ
โอ้โหเจ็บเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยเจ็บมากเลยค่ะโอ้ย
อะไรไหลแล้ว
การแสดงถ้ามันเฟกมันดูออกทันที
โอ้โห
โดนเอา
โอ้โหเจ็บ
โอเค
โอ้พี่ว่าเราจะได้แชมป์เหรอ
เราต้องได้เว้ย
มาเร็วมาเร็วอยากเล่นแล้วเดี๋ยวว่าเราจะรอดสองช่องไม่น่ารอดอย่าได้ห้าหก อย่าได้ห้าหก อะไรเนี่ยเฮ้ยอาจจะดวงดีก็ได้
เราอาจจะได้ lucky
lucky ไม่เคยออกเลยมันไม่
ได้อะไร
เฮ้ย
ตอบคำถาม
ใจตรงกัน
ตอบได้กี่ข้อได้เดินตามนั้น เอาแล้วคิมิโนโตะไปชอบสีอะไรนะครับ
สีน้ำเงิน
อ่าข้อแรกผิดแล้วนะเอิงชอบกินข้าวอะไรนะครับ
ข้าว
ไปชอบภูเขาหรือทะเลมากกว่ากัน
ทะเล
ผิดตา
โอ้ยนี่โชคดีจริงวะเนี่ย
ต่อไปเอิงนะครับ หนังที่เอิงชอบที่สุดนะครับ
อเวนเจอร์
ผิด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 
เฮ้ยตอบเร็ว
เมื่อกี้อะไรสอสออะไรสีอะไรอ๋อ
หนังอะไรวะสึนามิ
ข้อสุดท้ายเอาง่ายๆคลิปล่าสุด SPD ลงวันไหนนะครับผม
เสาร์เย่
ถามคำถามห้าคำถามถูกหนึ่งข้อนะครับผมเดินได้หนึ่งเก้าครับ
กันยังไงวะไม่มีอะไรที่ใจตรงกัน
อ่าต่อไปก็จะเป็นทีมยูทีมนะครับผม สาม
โอ้ยเร็วเพื่อนเจ็บเจ็บสามสองหนึ่งโอ้
สี่